กูเป็นอิสระฮาตะ
คือ
อ่ะพิธีกรพิธีกร
ยัง
สิเข้าไปสิ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะพบกับพวกเรารายการ
สวัสดีค่ะ
HS Zaa
HS ค่ะ แหมเห็นสองสาวอย่างนี้นะคะ ต้องมีคำถามเด็ดๆอยู่แล้วค่ะสำหรับคำถามวันนี้คือ อันนี้ดีกว่าค่ะ สามีหน้าตาแย่ๆแต่รวยมากๆอะค่ะ กับสามีหน้าตา ดีสุดๆเลยค่ะ แต่โคตรจนนะคะ อยากรู้ว่า
เราจะไปสัมภาษณ์สาวๆสวยๆทั้งหลายนะคะว่าเขา
สาวๆเขาอะ ใช่เขาจะเลือกใคร
ใช่ค่ะ
ไปถามเลยดีกว่าค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ขอโทษนะคะถามกลุ่มนี้เลยค่ะเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป้ค่ะ
ไม่ทราบว่า
ไม่
ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้แหละค่ะ
ตายลืม
ค่ะนะคะชื่ออะไรนะ
ชื่อเป้ค่ะ
เป้นะคะคำถามของเรานะคะ ถามว่าระหว่างสามีหน้าตา
เอาจนแต่รวยเอ้
แย่ๆยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่
ยไม่ใช่
ยังไม่ได้ถามค่ะยังไม่ได้ถาม
ได้ต่อเลยค่ะ สามีหน้าตาแย่ๆค่ะ แต่ว่ารวยโคตรๆอะค่ะ กับสามีหน้าตาดีๆแต่โคตรจนนะคะเลือกอะไรคะ
ตั้งสติค่ะคุณเป้
เอา เอาแบบหน้าตาไม่ดีแต่รวยรวยอะค่ะ
ทำไมอะคะ
เราได้เอาเงินจากเขามาค่ะ ชอบ
เอาแต่คนเราไม่ชอบคนหล่อเหรอคะ
ไม่ชอบค่ะ
ทำไมอะ
เพราะที่ได้มาก็ไม่มีใครรอเลย
ค่ะ
<laughs> แต่รวยใช่
ตอบได้เลิศมาก
แต่
ไหมคะ
ค่ะ
รวยรวยมาก
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
คนไหนคะที่เรียกว่ารวย
โอ้ยเปิดเผยไม่ได้ค่ะ
เหรอคะ ขอสามคำค่ะ
ชอบคนรวยค่ะ
นี่อะค่ะ ไปดูถามคนต่อไปดีกว่า
อุ้ย มึงนั่งก็ได้มั้งบี
ชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ค่ะ
ชื่อบีบี้ค่ะ
บีบี้บีบี้จะเลือกระหว่างผู้ชายหน้าตา
คน
หล่อแต่จนกับหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่แต่รวยบีบี้จะเลือกใครคะ
เอา ขี้เหร่แล้วก็รวย
ทำไมอะคะ
ทำไมอะคะ
ก็หน้าตามนกินไม่ได้อะค่ะ
นั่นเอาตังค์ไว้ก่อนว่างั้น
บีบี้ชอบ ชอบตังค่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบแอบแรงนะเนี่ยคนนี้อะ
ไม่มีอะไรได้
เอางี้ดีกว่าเรามาขอสามคำจากเขาดีกว่าค่ะ
สามคำเลยอะสามคำ คิดนานมันนานไปค่ะ
ดำดำดำ
แบบกาขึ้นเต็มเลยค่ะ
รวยรวยรวย
อ้าวขอแค่นี้ค่ะคนต่อไปดีกว่าค่ะ
ค่ะเลิศค่ะบีบี้เลิศ ตั้งค่ะคุณบี
โอ้ยคนนี้ค่ะสวยมากเลยค่ะ มีโบสีส้มมาดูสิคะคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรอะคะ
โอ้ยใกล้ปากกูเกิน
เด่นพี่โบ
ชื่อแต่งแตงค่ะ
แต่งแตงมีแฟนยังคะ
ยังเลย
อยากมีไหมคะ
อยากสิคะ
ถ้างั้นก็เหมาะคำถามเราเลยค่ะ ระหว่าง เอาเป็นแฟนที่รวยอะค่ะ รวยมากๆแต่หน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่
รวยแต่ว่าหน้าแย่มาก
แต่คือแบบกับผู้ชายที่หล่อมากแต่โคตรจนนะคะเลือกอะไรคะ
เธอเรารอตรงนี้นะ
เราถึง เอารวยค่ะ
รวยรวยขี้เหร่
ทำไมอะคะแต่เขาไม่หล่อเลยนะคะ
ขี้เหร่นะแต่ขี้เหร่นะ
หุยเราจะได้ดูดีไงมันไม่รวยมันรวยแล้วเราจะได้เอาตังค์มันมาแต่งตัวให้เราสวยเราจะได้ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาแต่แล้วแฟนล่ะคะ แฟนก็ขี้เหร่นะ
เก็บไว้บ้าน
เอาแล้วแต่งแตงชอบทอมหรือว่าชอบผู้ชายอะคะ
อ้าว
อุ้ยโดนเลยค่ะเหมือนโดนคำถามดีอะไรเงี้ย ไม่ตอบเลยดูสิคะท่านผู้ชมดูไม่ตอบอ่ะ
เงียบเลยอะ
ไอ้หน่อย
อ้าว
รู้จักกล้องได้ไงล่ะ
รู้จักกับพิธีกรเหรอรู้จักกับตากล้องเราด้วยเหรอคะ
อิสระ เราจะตัดค่ะ เพราะว่าคนนี้เขาไม่อะไรมากมาย
คนนี้ไม่ยอมตอบเดี๋ยวนะสามคำอ๋อสามคำขอสามคำ
อ๋อ สามคำค่ะ
ไปที่ปาก
รวยเยี่ยมมาก
นี่ ไปดูคนต่อไปดีกว่าค่ะ
มาเร็ว
โอ้ยคนนี้รอนาน
อันนี้เราภูมิใจนำเสนอนะคะ เพราะว่าแบบใช่ค่ะ
คนนี้ขอนั่งด้วยนะคะ
เราจะต้อง
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ได้เลยค่ะ
คนนี้ดูท่าจะคุยกันนานค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเรดี้ค่ะ
already นะคะ
เรดี้นะคะ เรดี้มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วค่ะนั่งข้างหลัง
เอาเหรอคะ
เอาข้างหลังข้างหลังค่ะเสื้อแดง
แสดงข้างหลังค่ะ ซูมซูมซูมเขาหน่อยค่ะ
แฟนเขาแฟนเขา
หล่อไหมหล่อ
แฟนเขาอ่ะแฟนเขาทำชมดูนะคะแฟนเขานั่งเสื้อแดงนะคะ
มานั่งเฝ้าค่ะ
ค่ะค่ะเราจะมาเข้าสัมภาษณ์กันนะคะ
กลัวมอน
เลดี้จะเลือกใครคะระหว่างผู้ชายที่รวยแต่ว่าหน้าแย่มาก
อ๋อไม่ต้องถามค่ะรวยค่ะ
อ๋อค่ะ
เอาซะ
เลดี้ตอบรวยเลย
อ่ะแล้วอยากถามว่าคนนี้ค่ะรวยหรือจนคะ
เขามีก็กินนะนะเขามีก็กิน
แล้วถือว่าหล่อไหมคะ
ก็โอเค
ก็
โอเคนะคะ
มีซุบซิบป่ะมีซุบซิบนิดนึง
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะได้ยิน
อ๋อนะคะห้ามดังนะคะอย่าไปให้ใครได้ยินนะ
รวยมันก็ต้องแบบเออเลี้ยงเราใช่ปะแบบหล่อหล่อก็ทำอะไรได้กินได้อะไรอย่างเงี้
อ่ะ นั่นมาหลอกกินไม่ได้นะคะทุก
ย
ค่ะ
คน
โอเคปะ
โอเคโอเคขอสามคำเลยง่ายๆเลยค่ะ
ขอสามคำค่ะ จัดหนักให้แฟนเลยค่ะ
รวยมากๆค่ะ
นั่นรวยมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถามไปกี่คนแล้วหนึ่งสองสามสี่
ตายค่ะโฆษณา